มาแล้วค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ เฮ้ย สวัสดีค่ะ วันนี้มาถ่ายอะไรนะคะ ถ่ายแบบแบบสตูดิโอนะคะ ก็มาถึงปั๊บเนี่ย สิ่งแรกเลยต้องหาของกินก่อน โอ้ยตายแล้ว ดูสิ น่ากินทั้งนั้นเลย ดูดิ ว้าย ตายแล้ว เรียบร้อย <laughs> หมูนุ่มผัดพริก ขนมจีนน้ำยาปู ดูนี่ค่ะ ทุกคนจัดที่น่ากินมาก เป็นคนที่ชอบมากๆ เลยอ่ะ อุ้ย เลิศอ่ะ อยากกินอ่ะ ตามไปดูค่ะ เนี่ยเป็นของที่ชอบที่สุดเลยค่ะเนี่ย กองทัพเดินด้วยท้องค่ะ แต่ว่าก่อนที่จะกินทุกอย่างนะคะ เอเป็นคนดูแลรูปร่างเอนะคะ ให้มันคงที่แบบนี้และมันดีกว่านี้ตลอดนะคะ ด้วยฮันนี่คิวดูสิคะ เห็นไหม กินเยอะก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะเรามีตัวช่วย พกตลอดนะคะ ไม่มีแฟนไม่เป็นไรค่ะ มีฮันนี่คิวเป็นแฟนค่ะ เข้าใจไหมคะ ทุกวันนี้ที่สวยได้ก็ฮันนี่คิวละค่ะ แฟนไม่ได้ช่วยให้สวยนะคะ ขอบอก หมดไปแล้วแผงนึง <laughs> กินเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ สูตรใหม่เลย Level Up ค่ะ เพิ่มสารสกัดอีก 4 ชนิดนะคะ บล็อก burn อย่างดีเลยค่ะ กินแล้วก็โอ๊ยคุมรูปร่างได้ดีกว่าเดิมอีกค่ะ เพราะมันคือ Level Up up แล้ว up อีก <laughs> ขออนุญาตกิน 2 แคปซูลนะคะ กับ Level Up สูตรใหม่ค่ะ กินจริงค่ะ ไม่ได้จกตาค่ะ ขอบอกค่ะ ให้ดูเลยค่ะ ดูนะคะ เรียบร้อยค่ะ ปล่อยไว้สักแป๊บหนึ่งนะคะ ทิ้งไว้สัก 5 ถึง 10 นาที แล้วก็ทานได้เลย พี่เอเยอะมากเลยว่า โอ้ พี่เอขา กินตัวเก่าๆ มันไม่เห็นลดเลย มันดื้อยากินมาเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตัวเนี้ยขอบอกนะคะ ใครที่ดื้อยาลดยาก น้ำหนักคงที่ตลอดเวลาไม่ลงสักที นี่คือ ฮันนี่คิว Level Up มัน Level Up อยู่แล้ว ทานตัวนี้แหละค่ะ มันจะทำให้คุณค่อยๆ นะคะ ค่อยๆ น้ำหนักลงไปเรื่อยๆ นะคะ อย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน <laughs> พูดแล้วก็เธอดูสิ อร่อยมากเลย เพราะว่าตอนนี้นะคะ หลายคนถามน้ำหนักพี่เอเหลือเท่าไหร่แล้ว อายุ 56 นะคะ น้ำหนัก 55 แล้ว อยากจะลดเหลือสัก 50 ต้นๆ ไม่ต้องกลัวค่ะ ทำไมทำไม่ได้ เมื่อก่อน 84 ลงเหลือ 78 ลงเหลือ 56 ยังได้ เดี๋ยวนี้ยังไงคะ 56 55 ลดได้อยู่แล้ว ยิ่งมีสูตรนี้ค่ะ สูตรใหม่ นี่ ฮันนี่คิว Level Up ฝากด้วยค่ะ กินดีกว่า ไม่เสียเวลา กินดีกว่า สบายใจ